สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้อยู่กับช่องเฮียโอ Channel คือเก่าครับ วันนี้พามาหาเห็ดอยู่ เขื่อนปากมูล อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีครับ มีสายรายงานมาว่าเห็ดปวกออกครับ สาวตายเพิ่นปวดยุบยุบหายก็ต่อตอดแล้วโหลดครับ เลยได้พามาครับพี่น้อง เดี๋ยวเราไปลุ้นน้ำกันครับ มีบ่มีเดี๋ยว แจ้งอีกเทื่อนึงครับพี่น้อง ปลากะซุ่มๆเป็นตาเฮ็ดออกอยู่ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้องไป
ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ไอ้มื้อนี้เนาะค่ะสาวตายกับเฮียโอกก็มา จอบป่าเนาะพี่น้องเนาะเห็นคนอยู่บ้านเพิ่นได้เฮ็ดผึ่งเขาอีกำเมื่อเนาะกับเขามากับพ่อละจ้าดอกหนึงแต่ว่าบ่แม่นเฮ็ดผึ่งเขากำเด้อเฮ็ดผึ่งอันใดดอกนี้ เฮ็ดผึ่งคือกันนั่นล่ะ
คล้ายๆเฮ็ดเผิ้งสาดเนาะ
อืม หอมอยู่ นี่จ้าดอกงามๆเลยสิมานบ่พี่น้อง ไปเบิ่งกันค่ะนี่มันก็สิเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะไปะ เห็ดแดงน้ำหมากจ้า ช่วงปลายฝนเนาะพี่น้องเนาะ เล่มเบิดจ้ะ ได้เห็ดเพิงพี่น้อง เห็ดเพิงฝ่าย ออกใหม่ๆเนาะนี่เนาะ เห็ดมันปูใหญ่พี่น้อง บ้านเสาตายเอิ่นเห็ดมันปูเด้อจ้ะ นี่จ้ะ เห็ดบักอื้อจ้ะพี่น้อง เห็ดบักอื้อใหญ่
อื้อแถวนี้ดอกใหญ่เนาะ
นี่เป็นแบบนี้แกงแซ่บใช่ได้จ้ะ เห็นบ่ เห็ดบดดินนั่นล่ะ บางคนเพิ่นก็เอิ่นเห็ดบดดิน
บางคนเอิ้นเห็ดเผิ้งราศีบ่
เออ
<laughs>
สร้างอยู่ที่อีสาน เพิ่งเขาอีกำพี่น้องจนเข่า แต่ดอกเห็ดอันนี้เพิ่นแข็งเถอะเด้อพี่น้อง เขาก็แซ่บเพราะว่าดอกเพิ่นจะแข็งเนาะจ้ะ ไป หามือเพิ่น อ่ะพี่น้อง ยึดแน่แล้วเนาะเห็ดเนาะ ถ้าเจ้าไปเก็บมาแตะไซคือเด็กกุลตาละตา เห็ดดินพี่น้อง โอ้ดอกงามครับเนาะ แข็งแกเดเลยว่ะ โอ้สวยค่ะ ไป
ใส่เห็ดหยัง
เห็ดละโงกขาว
เห็ดละโงกขาวพี่น้องหอยคือออกว่ะ
<laughs> มันก็สิออกเบิดนั่นล่ะแนว
มีมันแม่นเห็ดละโงกบ่
แม่น อืมละโงกขาวจ้ะพี่น้อง นี่แหละจ้า มันออกหิมหวยเนาะพี่น้องมันก็บ่สมบูรณ์ปานใด หอมหอมอยู่ เฮ็ดดินพี่น้อง
คือมาโผดโผแท้เฮ็ดดินมาดอกหยัง
โอ้ยบานเพิงเหลืองเลย
ปานเฮ็ดไข่อยู่โลดนะ
ไป บานเค็งแห้งบานระยะสุดท้าย ถือเสียมพี่น้องเคลียร์มุนหมดเอาคือเก่าค่ะมันอึดอยาก เฮ็ดเพิงพี่น้องโอ้ยคือขาหยาวแท้ เฮ็ดเพิงเขา แซ่บ กำลังงามพี่น้องอ่าเดี๋ยวอ้อหนึ่งเหรอเด้ ขึ้นว่าได้พี่น้องเอ้ย อยู่ในดิน
ค่าหักใหม่
อืม เฮ็ดกอขาแดงบางคนเขาก็ว่ามันขม แต่ว่าบ่ขมเด้อจ้ะเสาตายกินละตัวนี้ นี่เห็ดผึ้งจ้ะ โอ้ นี่จ้ะ แต่ละ เล่มเบิดพี่น้องเลย ลาแล้วเนาะจ้ะ เห็ดหาดพี่น้อง
เห็ดแดงน้ำมาครับ
พี่น้องเอ้ยเห็ดเผิงดังเห เอาไป หนึ่งจิ้มแจ่วเนาะแซ่บเด้ก้อยกับแซ่บ ยำปุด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 ดีปันยัง มึงเพิ่นได้ เกือบผู้ละกะตาใหญ่พี่น้องเอ้ย
บ่ค่อยหมานครับเพิ่งจะมา
มันก็เข้ามาค่ะ <laughs> หมู่เพิ่นได้หลายอยู่ เท่าใหญ่นั้นแล้วก็ได้เกือบเต็มตาพี่น้อง เขาเจ้ามาก่อนเนาะสไตล์มารุ่น พี่น้องเอ้ยสไตล์สิคือบ่ล่ะ รุ่นน้ำกันเด้อพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ยเฮ็ด เฮ็ดกอเขียวเนาะ แต่ว่าแข็งแข็งเลยค่ะ เฮ็ดผึ่งดังแฮพี่น้อง มาดอกงาม โอ้
เห็ดหาดครับพี่น้อง เห็ดขาวครับพี่น้อง เห็ดปวกไก่น้อยพี่น้องเอ้ยบักหลายเลยครับ
เฮ็ดปวกไก่น้อยพี่น้องโอ้แสบแท้ได้นี่ ของแสบเด้อจ้ะแต่ว่ามัน ช่วงนี้ปลามัน เก็บกับตัดขาตัดขา ยามหลังยงบ่ยาก เฮ็ดมันว่ายไปเบิดแล้วมันก็ต้อง
โอ้ย
บ่ได้เฮ็ดว่าสิ ไปขุดมัน จักถุงหน่อยนึงว่าซั่นดอก
ว่าขามันก็งามอยู่เนาะ
งามเขาล้างออกก็เกลี้ยงมันร่อนเลยเด้นี่ เกลี้ยงขนาดได้นี่
ว่าสิมาหาเห็ดปวกเขาดอพี่น้องเอ้ย มาได้เห็ดปวกไก่น้อย
บ่เป็นหยัง แซ่บคือกันแห้งแซ่บเด้ โอ้ใส่ผักใส่ นี่ล่ะ โอ้ตะมัน ถ้วยหน่อยนึงก็เอา มันเบิดมันหลาล่ะ แซ่บ เชื่อเถอะว่าอร่อย ทิ้งยอดผักไส้ลงไป ขอบ ตัวบ่ท่านออกก็มีเด้นี่ ตัวบ่ท่านนั่นนั่นก็มีเด้นี่พี่น้อง ถึงตัว
ถึงแต่โผล่ขึ้นมาหน่อยหนึ่งก็มี
โอ้ยขันเป็นเห็ดปวกใหญ่เบิ่งเด้เนาะ สไตล์ก็สิเอาไปโอ้ใส่ผักใส่เด้อพี่น้อง งามหลายเพิ่นเชื่อ มันงามอยู่เนาะหอดยามมันอึดแล้วเนาะพี่น้อง หน่อยก็เอาคันแม่นคือตะกี้ <laughs> ก็บ่ค่อยเลยอันหัวซ่าน้ำเพิ่นดอกยามเฮ็ดหลายมันเก็บยากเนาะ
เมื่อกี้บ่ได้ลำไรแล้วยางนี้โดด
แต่ว่าอีหลีแล้วเพิ่นก็แซ่บกว่าหมู่อยู่เลยล่ะรสชาติเพิ่นน่ะ
อาดอย่า
ลูกก็กินดีดีเด้พี่น้อง โอ้ใส่น้ำเอาเจาะจักหน่อยนะ
เบิ่งเด้อพี่น้อง
คันสิเก็บเก็บเอาเลยเปียบฝ่าวแล้วมันก็สิเมื่อเฮือนมันก็สิยากนะพี่น้อง
อู้ยอ่อนซ้อนเด้พี่น้องเอ้ย
งามอยู่เด้พี่น้องดอกน้อยอยู่แต่ว่าแข็งดีเนาะ
เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
นี่คือแบบ
บ่ได้ขี้ร้ายเด้อครับพี่น้อง
เฮาเอาไปจั่งซี้แช่น้ำมันก็คุยรวยคลายออกเด้พี่น้อง แต่ว่าอันคันเฮาบ่ตัดขานี่มันสิบ่มันขี้หลายนะ คอยเก็บไปนำเพราะว่าเฮาก็บ่ฟ้าวดอกเพราะว่าป่าบ่มีคนมื้อนี้ ว่าบ่มีคนก็มีอยู่สี่ห้าคนนี่ล่ะ เขาเจ้าก็ได้ผู้ละกะตาออกเมื่อเฮ็ดรวมเนาะ เจ้าตายมารุ่นเพิ่นก็ย่างเลาะไปซั่นล่ะ ขายาวดีเนาะ แต่ว่าเจ้าตายก็ตัดยาวเติบเด้อพี่น้องขานไปแบบ อันนี้มันอีกนะ เอาเมื่อก็คือ แช่น้ำสาวเอาเลย โอ้ยกำลังจุ่มๆพี่น้องเอ้ย คันเป็นเห็ดปวกใหญ่นี่ คักปะโถเด้นี่เนาะ
อู้เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยอ่อนซ้อนหลาย
ดอกบ่ใหญ่ดอกพี่น้องแต่ว่าแข็งแข็ง ขาก็เนี่ยเพราะว่ามัน
แข็ง มันบ่มีแล้วมันเบิดแล้วครับ
มันยากได้เนาะมันบ่มี แต่ว่ารสชาติเพิ่นนี่โอ้ยบ่แพ้ดอก
แต่ว่ามันมันน่า
บ่แพ้ไผเลยเด้อค่ะ
มันน่าสิออกอยู่แต่เทิงเขานี่เนาะ
นี่มันเป็นตีนเขาเลย
ดอกมันงามดีผมว่า
ดอกงามหลายพี่น้องออกในซอกหิน
นี่เด้อพี่น้องเบิ่งเด้อครับอุ้ยขาวแบบ
งามขนาดพี่น้อง เพราะว่าตัดขาอย่างดีเลยได้จ้านี่เมื่อนี้
เป็นตาออนซอนแรงครับ เฮ็ดไก่น้อยภูเขา
ไป เห็นบ่ งามเด้พี่น้อง มาเด้อ ไปต่อ พี่น้องเอ้ย งามแฮง เฒ่าเบิดพี่น้องจ้า ดอกแข็งกว่าหมู่ ดอกนี้ก็งาม ดอกนี้เฒ่าที่เบิดล่ะ ตะเกาหลายหลายเนาะมันคือจังสาง ออกน้อยแท้ อุ้ยดอกแข็งดีอยู่พี่น้อง ดอกบ่งามดอกแต่ว่าแข็ง ไต่เนาะข้างบน มองว่าเคยเก็บเป็นมือป้าดพี่น้อง
<laughs>
หลอดสายตาคนได้ไงเนี่ย เสือเพิ่นปาดไหวพี่น้อง ให้เพิ่น ต่อยอด โอ้ยงาม นี่ล่ะของแกงเสียบ เห็ดน้ำแข็ง จ้า เห็ดผึ่งตองซาดบางคนเพิ่นก็เอิ้นเห็ดผึ่งแง่ เห็ดผึ่งหลังแง่เพิ่นว่ามันลายคือแง่ แต่ว่าแกงนี่แซ่บเนาะหวานแซ่บ อร่อยคือออกน้อยเถอะบุ อยากได้หลายๆเห็ดผึ่งฝ้ายพี่น้องคือมันเขาเจ้าเคี่ยถิ่มผู้บ่ฮู้จักกับบ่ฮู้เด้อนี่ แซ่บแท้ได้พี่น้อง เห็ดผึ่งฝ้ายปวกก็กิน บ่ขมเด้
ตัวนี้เฮ็ดผึ้งอะ
จักคือกันคือกันนั่นล่ะแต่ว่าเพิ่นดอกใหญ่เพิ่นฝายคือกัน ดอกเบ้อเร่อเลยจ้ะ เอาไปเอามาได้แกงใหญ่เสยพี่น้องได้เฮ็ดแซ่บอีกต่างหากเด้นี่ โอ้หมานอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง นี่พี่น้องเขาเจ้าคือสิแม่นเขาเจ้าเอาถิ่มเนาะ ผู้บ่ฮู้ก็บ่ฮู้เด้อพี่น้องนี่เห็ดเผิงแง่เห็ดเผิงตองสาด นี่ล่ะค่ะสุดยอดความแซ่บของเห็ดเผิงเลยล่ะจ้ะ สไตล์คืออยากได้หลายๆแต่พี่น้องคือเตะถิ่มเนาะ บ่มีหมู่ ไป คุณโหล ไป เฮ็ดน้ำหมากพี่น้อง โอ้ยหมานอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ชึบ ออกที่นี่แห้งๆเนาะ ดอก งามบ่พี่น้อง แข็งเป็นหยัง ฮ่าได้แกงใหญ่เสยพี่น้องเครื่องกับตาใหญ่ล่ะค่ะปวกพี่น้อง ร้อน ร้อนออกจังเลยล่ะ เป็นเห็ดปวกขะดอเลยนี่ เห็ดนางเลพี่น้อง ตั้งอ้อมหน้าอ้อมหลังอ้อมซ้ายอ้อมขวา อยู่นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เล็กๆน้อยๆร่วมกันพอได้ตืม เห็ดตรงศาสตร์พี่น้อง บ่แม่นเห็ดเผิงฝ่าย เห็ดเผิงฝ่ายเพิ่นอยากเฒ่าเนี่ยแล้วล่ะแต่ว่าดอกก็ยังแข็งดีอยู่เอาไปตืมกัน เห็ดแดงพี่น้องโอ้ยดอกแข็งดีดี เพิ่งเข่าจ้า ดอกเนาะ
เห็ดโกเขียวพี่น้อง เอ้า ขาดครึ่ง โอ้ยมันค่าหักไหม อ่า งามๆพี่น้อง เบิ่งตีล่ะพี่น้อง งามจนครับ
ค่ะพี่น้องนี่ก็คือยอดเห็ดของเฮาในมื้อนี้ก็ขุดมันนำแน่เนาะพี่น้องเนาะค่ะบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งค่ะแยกออกย่านมันแหย่ใส่กัน นี่ล่ะค่ะ ของเราในวันนี้ยอดสรุปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณค่ะ